รถยนต์คือยานพาหนะ ไม่ใช่ยานภาระหรือเครื่องวัฒนะทางสังคม คุณเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่า ก่อนที่เราจะซื้อรถมาใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ ผมอยากให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราซื้อเพราะมันจำเป็นต้องใช้ หรือเราซื้อเพราะอยาก ถ้าซื้อเพราะจำเป็นผมสนับสนุนครับ ซื้อเลย เพราะเมื่อซื้อมาแล้วคุณก็ต้องใช้งานมัน คุณต้องใช้ประโยชน์จากมัน หรือมันต้องช่วยคุณแก้ปัญหาอะไรได้นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อเพราะอยาก ผมไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเป็นภาระในระยะยาว คุณจะต้องหาเงินมาผ่อนมันทุกเดือนนะครับ ไหนจะค่าภาษีรายปี พรบรายปี ค่าประกันภัย รถยนต์ที่เราจะต้องจ่ายนะครับ หรือถ้าเราไม่ทำประกันภัยดันไปเกิดอุบัติเหตุ เราก็มีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆ หนักๆ ที่ต้องไปจ่ายอีก ยังไม่รวมเรื่องของการ maintenance การถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทางนะครับ หรือใช้ไปแล้วยางมันบางลงผ้าเบรกมันบางลง เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพื่อไป maintenance รถ ถ้าคุณซื้อเพราะอยากสุดท้ายมันจะเป็นภาระให้คุณไงครับ ในฐานะของคนขายรถนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะซื้อรถ ผมก็อยากจะขายอยู่แล้ว เพราะว่าผมก็จะมีรายได้จากการขายรถใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ที่ผมมาเตือนว่าให้ซื้อรถเพราะความจำเป็น เพราะประโยชน์ใช้สอยที่คุณต้องใช้มันจริงๆ ไม่ใช่ซื้อเพราะความอยาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยลูกค้าบางรายที่ซื้อเพราะความอยาก แต่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้รถจริงๆ พอเขาเอารถไปได้สักระยะหนึ่ง เขาเกิดปัญหาทางการเงิน เขาผ่อนไม่ไหว เขาก็จะรู้สึกว่า หมดอยากแล้วอะเวลาพอได้ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าเลิกเห่อแล้วเลิกอยากแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่สำคัญ สุดท้ายก็ปล่อยให้ยึด พอยึดก็เกิดเครดิตที่เสียกับตัวเขาเอง อนาคตถ้าเขามีเรื่องที่สำคัญที่จะต้องไปทำไม่ว่าจะเป็นการกู้บ้านหรือกู้เงินเพื่อลงทุนมันก็จะทำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามาเสียประวัติกับสิ่งที่แค่อยากได้ ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้งานแบบเนี้ยซึ่ง อันนี้เป็นความปรารถนาดีส่วนตัวนะครับ ผมก็อยากให้ คนที่ซื้อรถซื้อไปแล้วก็ได้ประโยชน์จากการที่ซื้อรถไปใช้งานจริงๆ แล้วก็ซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นปัญหาเป็นภาระหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีกับเขาในภายหลัง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ลองถามตัวเองก่อนที่จะซื้อรถทุกครั้งเลยนะครับว่าเราได้ใช้มันหรือเปล่า หรือเราแค่อยากได้มัน ไม่ผิดครับ ถ้าคุณจะอยากได้แล้วคุณซื้อมันไม่ผิดเลย แต่กลับไปดูเงินในกระเป๋าด้วยว่าเงินในกระเป๋าอ่ะมันพอกับความอยากได้ที่คุณกำลังจะต้องจ่ายหรือเปล่า ไม่ใช่อยากได้ เยอะมากมายเลย ต้องใช้เงินเยอะ แต่ไปดูเงินในกระเป๋าแล้วมันมีน้อยกว่าความอยากได้ อย่างนี้มันจะสร้างความทุกข์ให้คุณในอนาคต ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่ผมปรารถนาดีเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบว่าไร้สาระมันชีวิตฉันก็ฉันอยากจะใช้ชีวิตอย่างนี้ทำไมอ่ะจะมีปัญหาจะติดแบ็คจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรื่องส่วนตัวของฉันไม่ได้ไปติดแบ็คบนหัวใครก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับนั่นชีวิตคุณ เพียงแต่ว่าความปรารถนาดีของผมเนี่ยมันก็น่าจะส่งไปถึงใครบางคนที่อาจจะกำลังแบบมีอารมณ์อยากได้ แต่เอ๊ะเอ้ยพี่เขาเตือนไว้ว่าอย่างนี้แล้วในอนาคตถ้าเกิดมันมีเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องกู้เงิน หรือเราจะต้องจำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุปสรรคขัดขวางถูกปะซึ่งบางคนถ้าได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ที่ผมพูดบ้าง ผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ผมได้ทำให้มันเกิดประโยชน์กับคนเหล่านั้นแล้ว แต่ถ้าใครคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระไม่เป็นไรครับกดผ่านไปเลยนะครับแต่คอมเมนต์ต่อว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้ซีเรียสผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับแค่คนบางคนบ้าง ก็เพียงพอแล้วโอเค ถ้าสนใจรถมือสองคุณภาพดี ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้รถจริง ๆ แล้วคุณอยากได้รถคุณภาพดี อาจจะลองเปิดใจดูนะครับ เข้าไปดูในเพจรถมือสองยูสไมล์คาร์มันเป็นเพจที่ผมก็ตั้งใจทำรถมือสองคุณภาพดีให้คนไว้ใช้งานนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าจำเป็นก็ซื้อนะครับ ถ้าไม่จำเป็นแค่อยากได้ เอาไว้ก่อนคิดดีๆนะครับ แต่ถ้าตังในกระเป๋ามันมีมาก มันมีมากพอเลยกับความอยากได้ที่เราจะจ่าย ก็ซื้อครับ มันก็เป็นความสุขของคุณเอง ถ้าคุณมีเงินมากพอก็ซื้อไปเลยนะครับ ไปละบ๊ายบาย